วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox กันนะคะ เพิ่งโหลดมาใหม่เลย เอาเชี่ย อะไรวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่านไม่ออกด้วยกู โอเค เอ้า รหัสกูโดนแบนเหรอ ไอ้เหี้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่ เราบอกกูโหลดมาแค่ ไม่กี่วันเลย โดนแบนไวจังวะ ได้ มึงกล้าลองดีกับกูมากใช่เปล่า ได้ มึงมา ถ้ามึงเก่งมากอะ อยากเก่งมากใช่เปล่า มาดิครับ ไอ้ไก่ มึงมาไอ้กา โอ้โห โคตรกากเลย สมน้ำหน้า กูเข้ารหัสใหม่แล้ว บอกเลยผมอ่ะมันฉลาด ผมฉลาดจริงครับ ก็ใส่รหัสตามปกติธรรมดานะ โปรดรอสักครู่ เดี๋ยวแป๊บนึงกูจบคลิปแล้วกูจะไปดู YouTube ช่อง บน อันนั้นเปล่า เดี๋ยวเปิดให้ดู สุดหล่อแห่งบ่อน้ำใช่ ช่องนั้นแหละกูถามหาเขาอยู่ เป็นช่องที่ดีมาก จิตสุดๆล้านเท่าอ่ะครับ <coughs> เอาเครื่องกูเป็นไรนะไอ้เหี้ย เฮ้ย เร็วๆ ไม่ใช่ว่ามันโหลดได้อะไรอย่าง แสดง โล ไอ้เหี้ย มึงมา มึงอยากเก่งกับกูมากใช่ปะ เดี๋ยวจบคลิปแล้ว ต่อ EP 2ด้วย แป๊บหนึ่ง โอเค สมัคร ปีไหนก็ได้ กูเล่นของกูอ่ะ กูอายุ8ละ มั้ง <laughs> กูก็แค่รอกูอายุ11 <coughs> เป็นงานเกิด เขาเลือกที่จะเป็นกลุ่มผู้ชายนะจ๊ะ โอเค ถ้ามันไม่ได้ก็สมัครใหม่ แค่นั้นแหละ เงื่อนแก้ไข ก็ผิด พลาด สอบ ได้ <laughs> กระจอก ไอ้เหี้ยนี่กระจอกวะ กูเข้าได้ อะ ไอ้ควาย กูไม่น่ากดปุ่มเหี้ยอะไรเลย เอ้า อีห่านี่ ไอ้ควาย จะรู้ไหมเนี่ย กวาดไม่ออก ไอ้เด็กเหี้ย โอเค โอเค